เด็กหญิงคนหนึ่งรอดตายมาได้ เพราะพญาตะขาบช่วยเอาไว้ วันหนึ่งเข้าไปเก็บของป่ากับพ่อแม่ ระหว่างทางได้เจอกับกระรอกน้อยบาดเจ็บ เด็กหญิงสงสารจึงเก็บมารักษา โดยที่ไม่รู้ว่าร่างที่แท้จริงของเจ้ากระรอกน้อยคือ ตีสินนาคราช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอุดมสมบูรณ์ ที่นั่นมีหมียักษ์ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ในแต่ละวันมันจะออกหาอาหาร กินเสร็จแล้วก็นอนอยู่ที่ใต้ต้นไทรริมน้ำ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่มันนอนหลับสนิทอยู่นั้น ก็ได้มีกิ่งไม้ตกหล่นใส่หัวมัน โอ้ยเจ็บ ใครบังอาจมาแกล้งข้า เจ้าหมีบ่นพึมพำ ตอนแรกมันคิดว่าเป็นสัตว์ตัวอื่น แต่พอมาคิดดูอีกที ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ เพราะไม่เคยเห็นสัตว์อื่นมาเดินอยู่ใกล้บริเวณแถวนี้มานานแล้ว จึงคิดว่าอาจจะเป็นรุกขเทวดาที่อยู่ใต้ต้นไม้เป็นแน่ มันจึงได้เข้าไปต่อว่า ท่านเป็นเทวดาซะเปล่า มาแกล้งสัตว์ใช้ได้ที่ไหนกัน รุกขเทวดาได้ฟังก็โกรธและตอบไปว่า ใช่ข้าที่ไหนกันล่ะ ข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เจ้าหมีโกรธมากจึงได้คาบเอาดินโป่งที่มีรสเค็มมาใส่ไว้ใกล้ๆต้นไม้ หวังจะให้มันตาย รุกขเทวดาก็โกรธมากเช่นกัน จึงสาปหมีควายให้เป็นตะขาบ ถ้าอยากแก้คำสาปได้ จงบำเพ็ญศีล ไม่คิดร้าย ถ้ามีบุญมากขึ้นแล้ว ก็จะได้เกิดในภพใหม่เป็นมนุษย์ เจ้าตะขาบโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ กาลเวลาผ่านไป แต่ทิฏฐิมานะก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ด้วยที่เบื่อชีวิต มันจึงเลื้อยไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ผ่านพุ่มไม้ใบหญ้า ก็ได้เจอกับฝูงนก ที่ลงมาคุ้ยเขี่ยหาอาหาร เจ้านกพวกนั้นเห็นตะขาบ ก็รีบวิ่งไปคาบเอาตัวมัน พวกนกต่างก็ยื้อแย่งกัน นกตัวหนึ่งเห็นโอกาส รีบคาบมันบินขึ้นบนท้องฟ้า ร่างของเจ้าตะขาบนั้นโดนจะงอยปากของนกเข้าไป ก็เจ็บแสบไปทั้งร่าง มันจึงคิดว่า ก่อนหน้านี้มันเป็นหมีควายคือผู้ล่า แต่ตอนนี้มันกลับเป็นเหยื่อซะเอง และอีกไม่นานเจ้านกคงจะคาบมันกิน เจ้าตะขาบตัวน้อยก็ร้องไห้ฟูมฟาย มันจึงคิดว่าถ้ามันรอดไปได้ มันจะไม่กินเนื้อสัตว์ และรักษาศีลให้ดี ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น เจ้านกตัวนั้นเมื่อกลับไปถึงรังก็ได้วางเจ้าตะขาบลง ขณะที่มันกำลังจะกิน ก็ได้มีงูใหญ่ตัวหนึ่งกัดที่นกนั่นซะก่อน มันจึงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อมันรอดชีวิตมาได้ มันก็หาที่รอดปลอดภัย และตั้งใจถือศีลอย่างจริงจัง ที่ใต้ต้นตะบกกลางป่าใหญ่ กินแต่น้ำกับพวกใบหญ้า ในตอนแรกมันก็ทรมานเหมือนร่างกายจะตาย แต่ทนมาได้สักพักไม่คิดว่าจะรอด และจำศีลอยู่ที่นั่นไม่ไปไหนเลย จนเวลาผ่านไปหลายปี มันกลับรู้สึกว่าร่างกายของมันแข็งแรง และมีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมด้วย มีอยู่วันหนึ่งสองผัวเมียผ่านมาที่นั่น ด้วยความเหนื่อยล้าทั้งสองจึงพักที่ใต้ต้นตะบกใหญ่ ฝ่ายเมียจึงพูดกับสามีไปว่า พี่จ๋าวันนี้เดินทางมาทั้งวันแล้ว เห็ดที่เก็บมาได้ก็แสนจะน้อยนิด น้องนั่งพักก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ออกไปหาเอง คันก็เริ่มแก่แล้ว เดินมากเดี๋ยวจะไม่ไหว พูดจบสามีก็ออกไปหาเห็ดต่อ เพราะกลัวว่าจะมืดค่ำ ขณะนั้นเองฝ่ายเมียก็เกิดเจ็บท้องคลอดลูกกระทันหัน จึงตะโกนบอกสามี แต่สามีไม่ได้ยินเสียง นางเจ็บท้องอยู่สักพัก เลือดก็ไหลออกมา นางร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด คิดว่าลูกของตนนั้นอาจจะเสียชีวิตแล้ว เลือดของนางได้ไหลลงไปในรังของเจ้าตะขาบใหญ่ ด้วยกลิ่นเลือดเจ้าตะขาบก็ออกมาจากจำศีล มันมุดออกมาจากซอกรู ก็ได้เห็นเหตุการณ์ เด็กทารกที่คลอดออกมา มีใบหน้าซีดเผือก เต็มไปด้วยเลือด เสียงสะอื้นร่ำไห้จากผู้เป็นแม่ ได้เสียดแทงเข้าไปในหัวใจของมัน พญาตะขาบจึงรู้ว่าเด็กทารกคงไม่มีชีวิตรอดเป็นแน่แท้ พญาตะขาบเห็นก็สงสาร จึงคิดที่จะช่วยสองแม่ลูก และได้พูดไปว่า อย่าโศกเศร้าไปเลย นางผู้หญิงได้ฟังก็ตกใจ หันไปมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นผู้ใด เห็นแต่ตะขาบตัวใหญ่ตัวหนึ่งเท่านั้น เจ้าพูดกับข้าหรือ ใช่แล้วข้าเอง นางตกใจมาก คิดไม่ถึงว่าตะขาบจะพูดภาษาคนได้ พอได้สติ นางก็คิดว่า ตะขาบตัวนี้คงไม่ใช่ตะขาบธรรมดาเป็นแน่แท้ เพราะตัวของมันใหญ่กว่าตะขาบทั่วไป อีกทั้งพูดภาษาคนได้ นางจึงพนมมือขึ้นและบอกไปว่า พญาตะขาบเจ้าขา โปรดช่วยข้าน้อยด้วยเถิด ชีวิตข้าอาภัพยิ่งนัก เกิดมาก็จน พอได้แต่งงานกับสามี อยู่กินกันมานานก็ไม่มีลูก แต่พอมีลูกก็กลับมาตาย หาความโชคดีความสุขไม่ได้เลยในชีวิต พญาตะขาบก็ได้ตอบไปว่า เอาละไม่ต้องเสียใจ ข้าจะช่วยเจ้าเอง แต่เจ้าต้องให้สัจจะกับข้า ว่าจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เป็นคนดี นางผู้หญิงก็รับปาก พญาตะขาบจึงได้อาราธนาศีลที่บำเพ็ญมา และชุบชีวิตเด็กน้อยให้ฟื้นคืน เดชะบุญ เด็กน้อยที่นอนหน้าซีดอยู่นั้นก็ร้องไห้ขึ้นมา ทำให้แม่ใจชื้นอีกครั้ง เมื่อฝ่ายผัวกลับมาจากหาเห็ด ก็เห็นว่าเมียนั่งอุ้มลูกน้อยอยู่ เมียก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า พญาตะขาบได้ชุบชีวิตลูกสาวให้ฟื้นคืน ทั้งสองซาบซึ้งในน้ำใจของพญาตะขาบมาก เมื่อกลับไปถึงบ้าน สองผัวเมียก็ได้เลี้ยงดูเด็กทารกเป็นอย่างดี และตั้งชื่อให้ว่า กันนิกา ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ได้พากันมาเยี่ยมเยียนสองผัวเมีย และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูสิ เด็กน้อยผู้นี้เกิดมามีผิวดังสำลี รูปงามตั้งแต่เกิด อีกทั้งยังอ้วนจ้ำม่ำแข็งแรง เป็นบุญของเจ้าแล้ว ตอนแรกข้านึกว่าเด็กจะไม่รอดเสียอีก เพราะพวกเอ็งได้ลูกตอนแก่น่ะ นอกจากนี้ชาวบ้านยังประหลาดใจ เพราะกลิ่นกายของเด็กคนนี้ช่างหอมเหมือนดอกกันนิกาไม่มีผิด หอมละมุนจนเป็นที่เล่าลือ กันนิกาเมื่อโตขึ้นมาพอรู้ความ ก็เป็นเด็กหญิงที่ขยันขันแข็ง ช่วยงานพ่อกับแม่ วันหนึ่งเด็กสาวตามพ่อกับแม่ไปหาของป่ามาขาย สาวน้อยก็ได้เจอกับกระรอกตัวหนึ่งมันนอนเจ็บอยู่ ด้วยที่เป็นคนจิตใจดีก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ โดยหารู้ไม่ว่ากระรอกตัวนั้นก็คือพญานาคนามว่าตีสินที่โดนพญาครุฑทำร้าย จึงแปลงร่างเป็นกระรอกน้อย กันนิกาจึงจับเจ้ากระรอกน้อยใส่ในตะกร้า และนำกลับมารักษาที่บ้าน สาวน้อยดูแลเอาใจใส่ หายามาทา หาอาหารมาให้ พญานาคในร่างกระรอกน้อย ถือว่าเป็นโชคดี ด้วยที่บาดเจ็บ จึงคิดรักษาโรคอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้ ไม่อยากออกไปไหนอยู่พอดี ตีสินนาคราชได้กลิ่นหอมของเด็กน้อย ก็รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กมีบุญมาเกิด จึงได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าเด็กคนนี้เป็นเนื้อคู่ของตน ขอให้นางสามารถสวมแหวนของตนได้ เด็กสาวที่กำลังเล่นกับเจ้ากระรอกน้อยอยู่นั้น ก็ได้เหลือบไปเห็นแหวนวงหนึ่ง เด็กสาวเห็นว่ามันสวย จึงได้หยิบมาใส่ที่นิ้วมือ และสวมใส่อย่างพอดี เจ้ากระรอกน้อยก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม และบอกกับเด็กน้อยไปว่า แหวนวงนี้ข้ามอบให้เจ้า กันนิกาเห็นว่ากระรอกน้อยเปลี่ยนร่างได้ก็ตกใจเล็กน้อย ท่านเป็นใครเจ้าคะ ข้าคือท้าวตีสินนาคราช แหวนวงนี้ข้าให้เป็นของมั่นหมาย อนาคตข้าจะรับเจ้าไปอยู่ด้วยดีไหม ด้วยที่มีบุพเพสันนิวาสต่อกันมาก่อน เด็กสาวก็รับปากอย่างไม่ลังเล จากนั้นร่างของชายหนุ่มก็จางหายไป จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี เด็กสาวก็ได้โตขึ้นเป็นสาวสวยสะพรั่ง ความสวยของนางนั้นมีชายหนุ่มหลายคนต่างจับจ้อง แต่ติดตรงที่ว่าหญิงสาวไม่พูดคุยกับใครเลย พอมีคนถาม นางก็ได้แต่ตอบไปว่า นางมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว เหล่าบรรดาชายหนุ่มที่ฟังก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะเท่าที่เห็น หญิงงามไม่เคยพูดคุยกับชายใด จึงคิดไปเองว่าเป็นวิธีปฏิเสธของนาง ที่หมู่บ้านมีชายผู้หนึ่งชื่อสอน ชายหนุ่มแอบชอบนางมาตั้งแต่เด็กแล้ว ยิ่งตอนนี้กนิกาสวยขึ้น ความต้องการอยากครอบครองก็มีมากขึ้นด้วย ชายหนุ่มพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้นางยอมเปิดใจ แต่นางก็ไม่มีท่าทีว่าจะชอบเขาสักนิด ด้วยที่เป็นหนุ่มเลือดร้อน อีกทั้งกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งไป จึงได้ใช้วิธีสกปรก เขาได้จ้างวานให้คนมาฉุดหญิงสาว วันนั้นเองขณะที่กนิกาเดินไปซักผ้าที่ริมน้ำ คนเหล่านั้นก็ได้ทำร้ายหญิงสาวให้สลบ แล้วเอาตัวไปที่กระท่อมเพื่อมอบให้สอน สอนดีใจมาก เพราะเขาจะได้เชยชมหญิงสาวที่ตัวเองรักเสียที ขณะที่สอนจะเอื้อมมือไปแตะกนิกาที่นอนสลบอยู่นั้น ด้วยอำนาจของแหวนทำให้ร่างกายของหญิงสาวได้กลายร่างเป็นงูใหญ่นอนขดอยู่ ด้วยความตกใจชายหนุ่มจึงกระโดดหนีทางหน้าต่าง จนทำให้ขาหักไปข้างหนึ่ง แล้วตะโกนเรียกให้คนมาช่วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาได้ยิน ก็เข้าไปถาม สอนกลัวมากจึงโกหกไปว่า งูใหญ่จะกินฉันจ้ะ ชาวบ้านก็เข้าไปดูในกระท่อม ก็ได้เห็นหญิงสาวนอนสลบอยู่ ขณะนั้นกนิกาก็ได้ฟื้นขึ้นมาพอดี ก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ทำให้สอนกับพวกเพื่อนๆถูกทำโทษ ด้วยความโกรธจึงบอกไปว่า นางกนิกาไม่ใช่คน แต่เป็นงู แต่ทว่าคำพูดของสอนไร้ค่า เพราะไม่มีผู้ใดเชื่อถือ เพราะภาพที่เห็นมันตรงกันข้าม กนิกาโล่งใจคิดว่าที่ตนรอดมาได้นั้น เพราะแหวนของตีสินนาคราชที่ได้ช่วยเหลือเอาไว้ ด้วยที่เป็นหญิงงามและมีกลิ่นกายหอม ขณะที่นางไปอาบน้ำที่ริมน้ำ กลิ่นกายของนางก็ได้ลอยไปกับสายน้ำ แม้จะไกลหลายโยชน์แต่กลิ่นนั้นไม่จางหาย ซึ่งขณะนั้นเอง องค์ชายอนันตชัยกับเหล่าองครักษ์ก็ได้อาบน้ำกันอยู่พอดี องค์ชายได้กลิ่นหอมของดอกกันนิกา จึงคิดว่าแถวนี้คงมีต้นกันนิกา และอยากจะนำดอกไม้ไปให้มเหสีในวัง จึงได้สั่งให้ทหารออกตามหา เหล่าทหารหากันอยู่นานแต่กลับไม่พบ องค์ชายกับเหล่าทหารก็ได้ตามกลิ่นดอกไม้ที่ตามมากับสายน้ำ พวกเขาเดินเลาะตามริมแม่น้ำ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับหมู่บ้านที่กนิกาอาศัยอยู่ เหล่าทหารเมื่อได้เห็นชาวบ้านก็เข้าไปถามหาต้นดอกกรรณิกา ชาวบ้านจึงบอกไปว่า ที่หมู่บ้านนี้ไม่มีต้นกรรณิกา ที่พวกท่านได้กินก็มาจากกลิ่นกายของหญิงสาว องค์ชายแปลกใจไม่คิดว่าจะมีคนกลิ่นกายหอม จึงอยากจะพบเจอหน้าหญิงผู้นั้น ชาวบ้านก็ได้บอกทางไปบ้านหญิงสาว องค์ชายกับเหล่าทหารก็ได้เดินตามไป ทำให้ได้เจอกับกรรณิกา ด้วยความสวยของนางทำให้องค์ชายโปรดปรานตั้งแต่แรกเห็น และคิดอยากได้นางมาครอบครอง จึงเข้าไปสู่ขอ แต่กรรณิกาก็ได้ปฏิเสธองค์ชายไป แล้วบอกไปว่านางเองมีคู่หมั้นอยู่แล้ว องค์ชายเมื่อเห็นว่าหญิงสาวปฏิเสธก็ไม่พอใจ และบังคับนางไปว่า บ้านเมืองนี้เป็นของข้า ผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้ก็เป็นคนของข้าเช่นกัน ในชีวิตไม่เคยมีผู้ใดกล้ามาขัดคำสั่งข้าเช่นนี้ พูดจบก็ได้สั่งให้ทหารจับตัวนางไป พ่อกับแม่กรรณิกาตกใจมาก จึงได้ร้องขอชีวิตของลูกสาว องค์ชายไม่สนใจ ระหว่างทางเดินกรรณิกาก็ร้องไห้ และบอกกับองค์ชายไปว่า ข้านั้นยอมตายซะดีกว่าเป็นเมียของพระองค์ จู่ๆก็เกิดลมพัดแรง แต่ทว่าไม่มีฝนตก จากนั้นพญานาคก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ร่างยาวใหญ่ขวางทางเดินองค์ชายเอาไว้ ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่พวกเขา เหล่าทหารที่เห็นก็ต่างตกใจ วิ่งหนีคนละทิศคนละทาง และม้าที่องค์ชายนั่งก็ตกใจกลัวจึงวิ่งหนี เป็นเหตุให้ม้าที่พระองค์นั่งอยู่นั้น เกิดลื่นล้มพลัดตกเขา ตีสินนาคราชก็ได้กลายร่างมาเป็นคน และเข้าไปช่วยเหลือกรรณิกา ทั้งสองก็ได้พูดคุยกัน ตีสินนาคราชได้กล่าวขอโทษที่มารับนางช้า ด้วยเพราะตนจำศีล เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านหญิงสาวแล้ว ตีสินนาคราชก็ได้เข้ามาสู่ขอนางกับพ่อแม่ และรับตัวหญิงสาวไปอยู่ด้วย เมื่อกรรณิกาได้มาอยู่ที่วังบาดาล ชีวิตก็มีความสุข ราบรื่นดี นางเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะปรับตัวเร็วขนาดนี้ พวกนาคทั้งหลายต่างก็ดีกับนางยิ่งนัก ณ เมืองมนุษย์ ฝ่ายมเหสีองค์ชัยอนันตชัย ทรงทราบข่าวว่าพระสวามีนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ด้วยพญานาคใหญ่ตนหนึ่ง นางก็โศกเศร้าเสียใจจนร่างกายล้มป่วย ทำให้บุตรที่อยู่ในครรภ์นั้นเสียชีวิตทั้งที่ยังไม่ลืมตาออกมาดูโลก นางจึงคิดโกรธแค้น และได้สั่งให้พราหมณ์ที่เก่งกาจในเมือง มาสืบเรื่องราวของพญานาคตนนี้ พราหมณ์แก่ก็ได้จับยามสามตาดู ก็รู้ว่าพญานาคตนนี้ก็คือพระโอรสของพระเจ้าศรีสิน พระนางได้สั่งพราหมณ์แก่ให้จัดการกับนาคตนนี้ พราหมณ์แก่จึงใช้มนต์วิเศษ ถอดร่างเข้าพบท้าวศรีสุนทรนาคราช พญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แล้วได้บอกเรื่องราวที่หลานชายได้ทำให้พระโอรสอนันตชัยตาย ท้าวศรีสุนทรนาคราชจึงได้เรียกหลานชายมาสอบถาม ทำให้รู้ว่าองค์ชายอนันตชัยได้ฉุดหญิงสาวที่มั่นหมายกับหลานชายไป ตีสินนาคราชเข้าไปขัดขวาง คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเหตุให้องค์ชายต้องพลัดตกเขาตาย และได้บอกให้นาคบริวารนำเรื่องนี้ไปบอกกับพระมเหสีพระเจ้าอนันตชัย พระนางทรงไม่เชื่อคำพูดของท้าวศรีสุนทรนาคราช เพราะคิดว่าเข้าข้างหลานชายตนเอง พระนางจึงได้ปรึกษากับพราหมณ์แก่ ท่านพราหมณ์ก็บอกพระนางไปว่า มีทางเดียวที่จะแก้แค้นได้ นั่นก็คือ พระองค์ต้องมีสหายเป็นพญาครุฑ พระนางจึงคิดแผนการ โดยให้พราหมณ์แก่นั้นหาหญิงสาวที่สวยที่สุดในเมือง และไปถวายให้หัวหน้าพญาครุฑ เมื่อเป็นไปตามแผนการ หญิงงามคนนั้นก็ได้แต่งเป็นเมียของหัวหน้าพญาครุฑ และนางก็บอกสามีไปว่า ตีสินนาคราชได้ทำร้ายพี่ชายของนาง นั่นก็คือพระโอรสอนันตชัยจนตาย พญาครุฑเมื่อเห็นเมียร้องไห้ทุกข์ใจก็โกรธแค้น จากนั้นพญาครุฑก็ได้ประกาศศึกกับพญานาค เป็นศึกครั้งใหญ่ ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังสู้รบกันอยู่นั้น พระนางกนิกาก็ได้คลอดบุตรชาย ด้วยที่บุตรชายเป็นผู้มีบุญบารมี ทำให้พระอินทร์ไม่สามารถนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้อย่างสงบ จึงใช้ญาณตรวจดู จึงรู้ว่าผู้มีบุญมาเกิดในท้องของพระนางกนิกา ด้วยกำลังบุญของเด็กน้อยที่ไม่อยากให้เกิดศึกสงครามระหว่างครุฑกับนาค จึงทำให้พระอินทร์ต้องลงมาสงบศึก ขณะที่สองฝ่ายสู้รบกันอย่างดุเดือด พระอินทร์ก็ทรงเปล่งเสียงอันน่าสะพรึงขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายต่างหยุด จากนั้นพระอินทร์ก็ได้พูดต่อไปว่า พวกเจ้าทั้งสองฝ่ายใหญ่ต้องทำศึกกัน หัวหน้าพญาครุฑก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พระอินทร์ก็ได้เตือนสติไป ทำให้หัวหน้าพญาครุฑรู้ว่าตนนั้นโดนหลอกใช้ เมื่อกลับมาถึงวิมานฉิมพีก็ได้สั่งลงโทษผู้เป็นเมีย ส่วนพระมเหสีอนันตชัยเมื่อเห็นว่าแก้แค้นไม่สำเร็จ ด้วยความโกรธแค้นทำให้อกแตกตาย ฝ่ายตีสินนาคราชรู้ว่าตนเองเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย จึงเข้าไปจำศีลกับปู่ของตน อยู่นานเป็นปีเพื่อไถ่โทษ นางกนิกาก็เห็นด้วย และเต็มใจให้ไป และพระนางก็รอวันที่สามีกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง ในที่สุดเมื่อตีสินนาคราชกลับมา ทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป